สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะปามาส่งมอบรถนะคะ รุ่น Speed X Series ค่ะ อยู่ด้านหลังของปานะคะ วันนี้นะคะมาส่งมอบรถนะคะ อยู่ที่อีซูซุนครหลวงนะคะ สาขานวนครนะคะ นี่เลย ก็สำหรับลูกค้าที่อยู่โซนนี้นะคะ ก็มารับรถที่สาขานี้ได้นะคะ นี่ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาส่งมอบรถรุ่น Speed X Series นะคะ ตอนนี้กำลังรอลูกค้ามารับรถอยู่ค่ะ ลูกค้าได้ฤกษ์ เก้าโมงสี่สิบเก้า นาทีนะคะ ตอนนี้เป็นวันเกิดของลูกค้าด้วยวันนี้ <laughs> วันดีเลยนะคะ เดี๋ยวกำลังรอเช็ดทำความสะอาดนะคะ ส่งมอบให้ลูกค้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูสเปคการแต่งรถของลูกค้าเคสนี้กันเลยค่ะ
รถรุ่น Speed X Series สีขาว โฉมใหม่ล่าสุดค่ะ โฉมปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ นี่ค่ะมาดูกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าจะเป็น two-tone นะคะ ข้างบนเป็นจะเป็นสีดำเงานะคะ ส่วนด้านล่างค่ะจะเป็นสีแดง แดงเงาค่ะ โลโก้อีซูซุสีแดงค่ะ กระจังหน้านะคะจะตัดลายเคปล่าค่ะ นี่เลย มีสติกเกอร์คาดหน้านะคะ ตรงกลางนะคะ บ่งบอกเลยค่ะ เป็นรุ่น Isuzu Speed X Series ค่ะ รุ่นพิเศษนะคะ
ด้านข้างนะคะจะเป็นตัว X นะคะ เท่สปอร์ตเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูรอบคันด้านหลังนะคะ รอบคันด้านหลังก็จะมีสติกเกอร์คาดตรงกลางนะคะ ฝากระโปรงท้ายค่ะ แล้วก็มีคำ X Series ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะจะมีสเกิร์ตรอบคันค่ะ นี่เลย เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะสเกิร์ตด้านข้างนะคะเดี๋ยวเรามาดูสเปคการแต่งรถสำหรับลูกค้าเคสนี้กันเลยค่ะสำหรับลูกค้าเคสนี้นะคะ ก็มาดูสเปคการแต่งฟิล์มนะคะ ฟิล์มของลูกค้านะคะ เลือกเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ก็สามารถกันความร้อนได้ดีเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ ลูกค้าเลือกเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นี่ค่ะ มองจากภายนอกเข้าภายในนะคะ ก็จะสว่างหน่อยนะคะ ส่วนด้านข้างค่ะ รอบคันนะคะ ลูกค้าเลือกสเปคนะคะ จะเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูภายในออกภายนอกนะคะ นี่เลย ภายในนะคะจะดูชัดเจนค่ะ มองทางชัดเจนนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่ขับตอนกลางคืนนะคะ ก็ ไม่มืดมากเลยค่ะ แล้วฟิล์มนี้นะคะสามารถกันความร้อนได้ดีด้วยนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราเพิ่งจะติดฟิล์มมานะคะ ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆว่าอย่าเพิ่งเปิดกระจกค่ะ ประมาณ เจ็ด วันถึง สิบห้า วันนะคะ ค่อยลดกระจกลงค่ะ
ส่วนสเต็ปการโหลดนะคะ ลูกค้าเลือกสเต็ปการโหลดค่ะ จะเป็นหน้าสองหลังสามค่ะ สำหรับลูกค้าเคสนี้นะคะ ก็เลือกเป็นแม็ก เวลค่ะ ตัดขอบแดงนะคะ นี่เลย เป็นแม็กเวลขอบแดงนะคะ ล้อขอบ สิบแปด ค่ะ ขนาดยาง สองสี่ห้า สองเจ็ดห้า นะคะ นี่เลยค่ะ ครอบดุมน็อต ครอบเบรกนะคะ จะเป็นสีแดงค่ะ ลายยางจะเป็นลายยางซิ่งเลยนะคะ
สำหรับลูกค้าเคสนี้นะคะ ก็จะติดเป็นเบ้ามือรองจับนะคะ จะเป็นสีโครเมียมค่ะสำหรับลูกค้าที่เอ่อกลัวเวลาเปิดประตูแล้วเป็นรอยนะคะ อย่างนี้นะคะ ก็จะช่วยได้เลยค่ะ นี่เลย ภายในนะคะเบาะก็จะเป็น สีแดงตัดสีดำนะคะ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ค่ะ นี่เลย สปอร์ตไหมล่ะคะเพื่อนๆ ดูสิ มีตัว X คาดด้วย ค่ะ
ติดตั้งเพิ่มเติมดิฟฟี่ค่ะ
As these seasons keep on changing, life goes on and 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 on.
Grab you by the hands, keep me stuck inside your head like your favorite tune. And know my heart's a stereo, the only place for you. <laughs>
My heart's a stereo, it beats for you, so listen close. Hear my thoughts in every note.